สวัสดีค่ะ ร้านทวีชัยการช่างค่ะ ซอยบางแวก 78 วันนี้จะมาบอกนะว่าทำยังไงไฟหน้าจะสว่างเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ก็คือลูกตาไฟนี่ก็คือ ไฟหน้า porsche เนาะทั้งสองตัวเลยแต่คนละเวอร์ชั่นนะคะ ดูจาก ลูกตานะคะ ลูกตาคือเขาจะมัวมาก เพราะว่า เกิดจากการใช้งานนะคะ นับตามจริงเลยเนาะก็คือเวลาเราสตาร์ทรถอะค่ะทีหนึ่งฝุ่นก็จะ อยู่ทีหนึ่งแล้วก็การ เขาเรียกอะไรการเผาไหม้ของหลอดเนาะมันจะเป็นเขม่าอะค่ะวันละเล็กวันละหน่อยจนสะสมกันจนได้ขนาดนี้นะ นี่ก็คือ 1 2 ก็คือฟิล์มนะคะ ฟิล์มติดหน้ารถยนต์ อันนั้นก็จะเหมือนกับเราติดเพื่อกันความร้อนแต่ อันนั้นก็คือกันความร้อนได้แหละ แต่มันก็จะกั้นแสงสว่างด้วยนะ ต้องไปดูว่า ฟิล์มหนาขนาดไหนเนาะอันนั้น 1 และ 2 การแก้ก็มี แก้ด้วยการเช็ดทำความสะอาดลูกตา ต้องแก้ให้ถูกจุดนะคะ เพราะว่าถ้าแก้ไม่ถูกจุด มันก็จะไม่สว่างเนาะมันก็ แป๊บๆก็ไม่สว่างแล้วค่ะก็คือเช็ดทำความสะอาดลูกตานั่นเองนะคะ ก็คือที่ร้านก็จะขัดล้างทำความสะอาดนะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดลูกตาบางส่วนก็จะได้ความสว่างไปด้วย อันนี้ก็คือเช็ดแล้วดูจากลูกตานะคะเนี่ยค่ะ จากร้านทวีชัยการช่างซอยบางแวก 78 ค่ะ